โอเคครับเราก็จะมา รีวิวเหรอ <laughs> ก็จะบอกว่าวันนี้เรามา มหาวิทยาลัยที่หนึ่งนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าธรรมชาติดีมากอ่ะเนี่ยถ้าเกิดผมว่ามหาลัยตอนผมเรียนนะ เฮ้ยพูดแบบนั้นก็ไม่ได้เลย เนี่ยถ้าเกิดมหาลัยทุกมหาลัยนะเป็นอย่างนี้นะผมว่านะ มันจะเจ๋งมาก มันจะน่าลือน่าอยู่ น่าอ่านหนังสือมากเลยจริงๆค่ะอ๋อครับอุ้ย